เดี๋ยวยายแมวดองแล้วนะคะสุก มันเริ่ม <laughs> มันสุก เนี่ย เสียดาย เอาไว้ก็เยี่ยวตังไว้เยี่ยวไว้แรงๆหน่อย เดี๋ยวยายแมวจะต้มนะคะดองแล้ว ยายแมวอีดองตั้งควักก็ไม่กล้าเที่ยง เดี๋ยวจะลูกตอกตกตก100 400 บาทเดี๋ยวแม่จะต้ม ดองตั้งควักเลยนะคะ แกงนะเพิ่งมัดนี่แกงลูกตอหน่อไม้กินกันแก๊บเอวไว้นะ ลอยตำบัวลอยจ้ากู เล่นน้ำเต็มเรื่อยละ เดี๋ยวพอเดือดแล้วเดี๋ยวก็พลิกอีกทีนะคะ ปิดกว้าง เดี๋ยวแม่หุงข้าวนะคะเดี๋ยวมันใจแม่จะเอาน้ำข้าวสารน้ำที่ซ่องเอาไว้นะคะไว้ดองลูกตอ เดี๋ยว ยายแมวจะดองลูกตอนะคะนี่น้ำข้าวสารนะคะน้ำที่ซ่องยายแมวเก็บเอาไว้นะคะ หั่นเกลือนะคะช้อนหนึ่ง ช้อนพลาสติกนะคะยายแมวใส่เดี๋ยวยายแมวจะเอาน้ำข้าวสารใส่ เดี๋ยวยายแมวใส่ลูกตอก่อนดีกว่านะคะ นี่ลูกตอยายแมวล้างจนเม็ดเหมือกแล้วนะคะ ยายแมวน้ำข้าวสั้นใส่เลยนะคะน้ำเดือดซ่องนะคะยายแมวเว้นไว้ ยายแมวใส่เกลือจอนนึงนะคะจอนเต็มเลย เอาใส่หมากมันเค็มนะก็มันเค็มกินไม่ร่อย